ที่อำเภอนาดีของจังหวัดปราจีนบุรีมันมีเรื่องของช้างป่าครับคุณผู้ชมครับ นี่บุกลงมาจากป่าอุทยานนะครับมากินพืชผลการเกษตรของชาวบ้านหัวมันสำปะหลังบ้างปาล์มบ้างคุณผู้ชมนี่เจ้าหน้าที่จิตอาสาเขาเฝ้าระวังให้นะครับเพื่อที่จะผลักดันช้างป่าเหล่านี้ให้กลับป่าลึกๆไปไม่มาทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับเจ้าหน้าที่จิตอาสาเฝ้าระวังช้างป่าครับเข้าไปตรวจสอบไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านที่นาดีปราจีนบุรีนะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านมาว่ามีช้างป่าจากอุทยานแห่งชาติทับลาน20 ตัวนี่มากินหัวมันสำปะหลังคุณผู้ชมเนี่ยเขาก็ผลักดันช้างป่าพวกนี้ออกจากพื้นที่ไปคือเจ้าหน้าที่เองเห็นว่ายังคงได้ยินเสียงช้างร้องเป็นระยะระยะนะครับ ถามว่าทำยังไงก็จุดประทัดไล่ขึ้นมา ให้ขึ้นไปบนเขาขึ้นไปเลยนะพบร่องรอยมันสำปะหลังที่เสียหาย ไปครึ่งแปลงคุณผู้ชมครับมีรอยเท้าช้างอีกนี่ ขนาดมันนะ30บ้าง40เซนบ้างเนี่ยครับคุณผู้ชม รอยเท้าลูกช้างตัวเล็กๆก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่บอกทีนี้พอไปถามคุณวิโรจน์ครับ เป็นจิตอาสาเฝ้าระวังช้างป่าหมู่ที่5ที่ตำบลทุ่งโพบอกอย่างนี้นะครับ หลังรับแจ้งเหตุก็ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานมาก็เร่ง ลงพื้นที่ก็ไปตรวจสอบไปเจอช้างป่า20 เชือก20 ตัวต้องใช้คำว่า20 ตัวคุณผู้ชม มีทั้งช้างตัวใหญ่เป็นฝูงช้างเล็กช้างน้อยอะไรต่างๆเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจถ่ายภาพช้างไว้ก่อนนะฮะก่อนที่จะผลักดัน กลับพื้นที่เข้าไปในป่าอยู่ที่ป่าก็ให้กลับป่าฮะ
ครับ
นะ ก็ให้กลับป่าอุทยานไปฟังเสียงนะครับคุณวิโรจน์หงสำโรงนะครับจิตอาสาเฝ้าระวังช้างป่าครับ
ที่ว่ามีช้างโขงลงเมื่อคืนนี้ประมาณ20ตัว20บวกนะครับ ได้มากินในป่ามันสำปะหลังของชาวบ้าน และในป่าปาล์ม เยอะเลยครับ ตอนนี้เสียหายหลายจุด มีตัวใหญ่ นำทางนำทีมอยู่ครับ เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้ครับ ต้องอยู่ห่างๆไว้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ครับยังเสียงร้องอยู่ครับแต่เราไม่กล้าเข้าใกล้เราก็ต้องถอยก่อน เพราะว่า มันอันตรายครับ เราไล่แค่พอขึ้นเขาแล้วก็ต้องถอยลงบ้านของเตยนายวิโรจน์
คือมันเป็นช่วงที่มันสำปะหลังกำลังโตครับ ช้างป่าเองก็บุกมาทำลายบุกมากินมันสำปะหลังของชาวบ้าน จนไปครึ่งแปลงแล้วครับเนี่ย